มุมเป็นยังไงบ้างครับมุมภาพนะฮะ แจ้งมาเลยครับ ตอนนี้ต้องดูกันยาวๆนะฮะที่ลงสนามนี้ฝั่งโคราชเป็นต่อ 50นะครับทุกราคา ข้อมูลจริงครับ
แต้ม
เอาไป
1-0นะครับ
ออกตัวให้พันหนึ่ง จับมาเยอะ จับมาเยอะ 5,000โอ้โห นะครับตอนนี้สกอร์1-0ของโคราช 3-2 นะครับ
แต้ม1-0นะครับ
โอ้หัวดีครับ 0-1 โดสตึกนะครับ ยกขึ้นมานิกบางมด โอ้โห โดนเกี่ยวแล้วครับโอ้ ไปแล้วครับ ไม่ข้าม1เท่าครับ สกอร์ตอนนี้1เท่านะครับ โคราชเสิร์ฟมาซ้ายโดสตึก ยกขึ้นมานิกบางมดไอ้หัวโดนเกี่ยวอีกแล้วครับ โอ้โห
เฮ้ยเจ็บบ่
โดน เจ็บหรือเปล่านะครับโจสี่คิ้วนะครับ เตะเก้าอี้แล้วนะฮะ ผมพูดออกสื่อเลยนะครับไม่ใช้คำว่าเคนะครับ ราคาบอกเลยครับบอกเลทเลยครับ โอ้โห2-1ครับ2-1โอ้โหโดนแล้วครับไม่ได้ครับ3-1ครับ หยอดไม่ได้นะครับ
แต้ม3-1แล้วนะครับ
นะครับ
ฝั่งโน้นนี่เป็นเจ้านิกหัวเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับ ยืนคู่กับเจ้าโด้นะครับ โดสตึกนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเจ้าโจสีคิ้วนะครับเสื้อสีขาวนะครับ ตัวยกนี้จะเป็นเจ้านายนะครับ นี่กำลังเดาะตะกร้ออยู่นะครับ
อันนี้นะ แบ่ง
ส่วน
หนึ่ง
คนตีหัวของค่ายโคราชจะเป็นเจ้าอุ้มนะครับ
3 ต่อ 1 กิน
ชิงเงินรางวัลกันที่ 100,000 บาทนะครับ
ห้าคุณ เอา500แล้ว
ฮะ คือปะใครผมนะ
ไหน บ้าดิ บ้าแห้งเพิ่มตัว สกอร์ตอนนี้1-3นะครับ โอ้ไปไหนแล้วฮะตรงนี้หล่นครับ ตอนนี้เสมอเสิร์ฟแล้วนะครับ 5-4 5 5 5 4เอาไป800 5-4เอาไป8 8 8 800ผมต่อ ผมออก โอ้โหหัวดีมากครับ
ผมก็เป็นหัวเบอร์หนึ่งของประเทศไทยจริงๆครับเจ้านิกครับ
นะครับ วันนี้เล่นในบ้านด้วยต่อ 2-3นี่คือ ฝั่งโคราชนี่ก็เล่นนะครับ 5-4ตั้งแต่ลงสนามแล้วนะครับ สกอร์ตอนนี้ 3-1ครับ
แต้ม 3-1ครับ
นายยกขึ้นไปเจ้าอุ้มครับ โอ้โห หัวดีมากๆนะครับ ครับ โจสตึกยกขึ้นมา โอ้โห สดมากครับ ตอนนี้ครับ3-1ครับ โอ้ไม่ข้ามครับ เปิดหัวครับโจสตึกยกขึ้นมา โอ้แม่นแปด ตอนนี้ครับ3-1ครับ ไปครับ ยกขึ้นมา โอ้โห เจ๊ต่อคู่นี้เลยนะ ต่อคู่นี้เลย โอ้โหหัวดีมากครับ นะครับสวัสดีเจเปิ้ลนะครับ ยกขึ้นมา โอ้หัวดีมากครับ ฟัง Messenger บ่อยเหลือเกินนะฮะ ก็เลยติดปากนะครับ ยกขึ้นมา โอ้โหหัวดีครับเจ้านี้ครับ สกอร์ตอนนี้3-1ครับ เปิดหัวนะครับเจ้านายกขึ้นไป โอ้ลูกนี้ครับ เจ้าอุ้มนี่เป็นตัวทำนะฮะ1-3เป็นแต้มหรือเปล่าครับ อ๋อครับ ยกห่างนะครับลูก
จังหวะเป็นแต้มเมื่อกี้ของโคราชน่าเสียดายครับโมงออกไปครับ
ตอนแรกก็อุ้มไป 5,000 ตอนนี้คือออกตัวแล้วนะครับเล่น 2,000 พอนะครับไม่เล่นเยอะ เดี๋ยวเสียสุขภาพจิตนะครับ 3-1ครับ
แต้ม3-1นะครับ นิกบางมดกับโดสตึกนำค่ายโคราชอยู่3-1 นะครับ
3-1 โอ้โหเปิดมีอาการนิดหน่อยฮะยก โอ้ลูกนี้ยังจะเกี่ยวอีกเจ้านิกครับ ตอนนี้1-3นะครับ ต้องฟังแต้มนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะฟังแต้มนะครับ โดนเกี่ยวแล้วนะครับยกขึ้นไป โอ้โห ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเป็น 2-3
เอา จริงๆนะ ตอนนี้คือเป็นชั่วโมงที่จะเกมหรือเปล่าเนี่ยเอาตรงเลย
สกอร์นี้ครับ3-2ครับ โอ้โห เข้าบ้านยังจะเกี่ยวอยู่ครับ ยาวเสร็จโคราชนะครับเขาบอก ต้องดูกันนะครับ หล้นแล้วนะครับตอนนี้ครับอู้ฮา เป็นแต้มโคราชตีเสมอครับ3 เท่าครับ โอ้โจสีคิ้วนะครับ ลูกนี้นะครับต้องดูกันยาวๆ
ตอนนี้แต้ม3เท่านะครับ
ไอ้นี่ ของผมอ่ะ
กลับไปอีก ใครจะเอาไว้ทำไมเสียว โอ้โหลูกนี้ครับ หัวดีจริงๆครับ ต่อไปนี้ครับ3 เท่าครับ
เทพโยไม่รู้หรอกเทพโยตีหัวไม่เป็น
ไปนะ โดสเต็ปยกขึ้นมา โอ้โดนเกี่ยวนะครับ ฮะ โอ้4-3ครับ นี่นะครับ3-2
ค่ายโคราชกลับมาแซง4-3แล้วนะครับ
ตีแซงไปแล้วครับ4-3ครับ
ฟาว เฮ้ย
3-4ครับ FC บอกว่าโคราชต่อ
แต้ม 3-4
5-3 นะครับคอมเมนต์เข้ามานะฮะชอบฝั่งไหนคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับเต็มที่นะฮะ นะครับแต่ให้เกียรตินักกีฬาเท่านั้นเองนะครับ โอ้โหยกดีมาก
แต้ม4-3
ตอนนี้ครับ4-3โอ้โหลูกนี้ไม่เกี่ยวนะครับคือเจ้าโด้เริ่มมีอาการอยู่นะครับ ยกขึ้นมาครับ โอ้ลูกนี้เกี่ยวไม่ได้ครับเจ้าโด้ล้นนิดๆ4-3นะครับ ชกดีทั้งคู่นะครับ
โอ้ยจับเงินยังไงเจ้าเอาไว้
โอ้โหหัวหยอดแล้วล้นอีกครับโดนแล้วนะครับเป็นแต้มให้เจ้าบ้านหรือเปล่าครับ โอ้ลูกนี้ครับ4 เท่าครับ คือขานอกครับ4 เท่าครับ หัวดีมากครับไอ้ยำ
สามคนนี้ใครก็ได้แซมแบกข้ามหัวไป
นิกบางมดได้ไหม
ไม่เอาแบก <laughs> ไม่เอา
<laughs> ยกขึ้นมาครับ ไม่ซีเรียสที่ไหนครับ ตอนนี้4 เท่า
เฮ้ยวินเสิร์ฟซ้ายให้ <laughs>
4 เท่านะครับตอนนี้ครับง่ายๆครับลูกเสิร์ฟอยู่ที่ตัวชงนะครับ โอ้หัวดีมากครับยกดีด้วยนะครับเจ้านายครับ ตอนนี้ไม่ชั่วโมงนี้ครับไม่สนโรคโควิดแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห เกี่ยวไม่อยู่ครับ
แต้ม4 เท่านะครับ
ตอนนี้4 เท่าล้นโอ้ล้นแล้วนะครับตอนนี้ยังไงครับยกขึ้นมาเป็นแต้มหรือเปล่าโดนเกี่ยวอีก โอ้โหห่างเน็ตครับ โอ้ เจ้านิกตีหัวโดนนายเกี่ยวนะครับ นี่ก็กำลัง4 เท่าครับนะฮะอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โดนเกี่ยวแล้วครับห่างเน็ตครับ แก้ไข ยกขึ้นมา โอ้ออกนะครับ5-4ครับ โคราชขึ้นนำแล้วนะครับ
โคราชนำ5-4แล้วนะครับ
ตอนนี้โคราชอยู่ฝั่ง3นะครับเจ้าบ้านอยู่ฝั่งราชนะครับ ในเหลี่ยมหัวนะครับจะมาแทนซูเปอร์แม็กหรือเปล่านะ หัวดีจริงๆครับต้องยอมรับเขาครับ โอ้โจสีคิ้ว โอ้โห โอ้6-4ครับ ครับบางพีพื้นปากกระป๋องอย่าพูดเยอะ เปิดหัวครับ
ทำเทพโยเจ็บ
เปิดแปร ยกขึ้นมา โอ้โดนเกี่ยวอีกโอ้เสียครับ โดนล้อรถนะฮะ
ทำไมมันทุ่มเทจังวะ
ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ340 user นะครับอยู่ด้วยกันตอนนี้ก็6-4 4เจ้าบ้านตามอยู่2แต้มนะครับ ตัวช
แต้ม 4-6นะครับ
งนี่เจ้านายนะโคราช โอ้หัวครับ หัว กระโดดสูงมากนะครับ ออกครับออกออกออก ออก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 ครับออก
แต้ม4-6นะครับ
มานะครับล้นแล้วครับโยกขึ้นมานิกบางมดนะครับ5-6ครับ โอ้โห 5-6 นะครับ
มันแล้วนะเกมเริ่มมันแล้วนะครับ
เกมเกี่ยวฝั่งโคราชนี้นะครับได้หลายแต้มอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าโคราชยืน3นะครับทั้ง3คนนะครับพื้นแน่นนะครับไม่ใช่ พื้นนะฮะโดสตึกนี่ก็เบอร์1เหมือนกันนะครับ ตัวชง
แต้ม 5-6นะครับ
โจสีเขียว ยกต่ำนะฮะลูกนี้ โอ้ยังอยู่ครับ โอ้เหนียวจริงครับ โอ้ หัวข้ามทวีปครับอุ้มนะฮะคงไม่มีเบาเลยนะหนักจริงๆครับ โอ้ล้นนะฮะ โดนกดดันนะครับ โอ้เป็น7ตอนนี้ขึ้นนำนะเป็น7-4ครับ
แต้ม7-4นะครับ
ข้อมูลจริงครับ7-5ครับห่างแค่2แต้มนะครับ ยกขึ้นมา โอ้ โดสเต็ปนี้ดูอาการนี้กดดันนะครับเพราะว่าคุมคนเดียวนะครับ ฝั่งโคราชนี้ตัวคุมก็จะมีนะครับ โจสีคิ้วนะครับแล้วก็เจ้านายนะครับโคราช นะ รับ โอ้โห หน้าสายนะโอเคยก โอ้ลูกนี้ โอ้ลูกนี้ปิ่มๆนะฮะ ถือว่าเป็นนะครับโชคดีนะฮะสำหรับโคราชนะครับ บนหลังร้านนะฮะ หัวแรงมากครับ นิกบางมดเปิดโดสตึกยกขึ้นมาล้นอีกแล้วครับ ไม่เหลือครับ โอ้8-5ครับ ตอนนี้โดสตึกโดนกดดันนะครับ
แต้ม8-5นะครับ
นะซูเปอร์ไฟนะครับ แต่ว่าจะเป็นข้างนอกยังไม่เคยเจอกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าอุ้มนะครับโคราชนะครับถอดเสื้อครับนี่ ซ้ายมือครับ รูปร่างนะครับก็ประมาณ
คนเสิร์ฟนี้จะเป็นเจ้าโจสีคิ้วนะครับ
1.70 เมตรนี่แหละครับ ตอนนี้5-8นะครับ5-8ครับ
แต้ม5-8นะครับ
ยกขึ้นมา โอ้หัวครับโคตรดีนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับพรุ่งนี้เจอกับเตยกับเจ้ากบนวะที่สิริไทยนะฮะ
แต้ม 8-5 นะครับ
ที่ดูเอาว่าจะรอดไหมครับ หัวดีครับ15ไม่มีเดียวครับ ตอนนี้5-8โจซีคิวนะครับ ยก โอ้ลูกนี้ครับ อันเหลี่ยมนะครับโคราชก็ดูดีกว่านะครับเพราะว่ายืน3นะ2-2ก็น่าจะมันไปกว่านี้อีกนะฮะแต่ยังไม่แน่นะครับ ยังไม่แน่ฮะต้องดูยาวๆครับ หนึ่งนะครับ คืนฝั่งโคราชนี้น้องอุ้มก็จะ เหนื่อยกว่านี้อีกนะครับ โจสีคิ้ว ยกขึ้นไป โอ้หัวดีมากครับ นาวินมาคุมแทนโดนะครับนาวินกับโดไม่ต่างกันนะครับเชื่อเทพโยนะฮะ นาวินกับโดไม่ต่างกันนะยกเข้าจุดพอๆกันนะครับ แต่ว่ายืนสามนี่โคราชเขามีเกมเกี่ยวต้องยอมรับเขาแน่นนะครับ หัวดีมากๆเลย5-8นะครับ ยกขึ้นมา โอ้โดนเกี่ยวนะฮะเติมแต้มหรือเปล่านะฮะโอ้เจอเข่าโอ้ โหยังอยู่ครับ เบาไม่ได้ครับ โอ้6-8นะครับ ได้แต้มแล้วนะครับ นะนาวินมีลูกเสิร์ฟใช่ ตอนนี้สกอร์ครับ6-8ดูกันยาวๆครับ
แต้ม6-8นะครับ
นะฮะ โยกขึ้นไป โอ้เสีย ขึ้นคล้ายๆกับซูเปอร์แม็กมากนะครับ โคราชขึ้นคล้ายๆกันหมดเลยนะฮะเกือบ50ท่าสะบัดหัวคล้ายๆกัน
แต้ม 8-6นะครับ
ยกขึ้นมา โอ้ไม่ข้ามยกห่างนะครับเป็น9-6ครับ
แต้ม9-6นะครับ
เสียนะครับ
เอาโดแตกครับลูกนี้
เป็น 10-6นะครับไม่รอดนะครับ พี่โยครับฝากบอกพี่แจ็คฝากบอกพี่ตั๊กหน่อยนะฮะ คอมเมนต์มาเลยครับ โอ้โดนเกี่ยวครับโคราชล้นนะฮะ ล้นนะฮะยกขึ้นมา โดนเกี่ยวเข่าอีกครับ ยกขึ้นมาโคราชลมพัด โอ้นะครับ6-10นะครับ คือเจ้าโด้นี้แบกรับนะครับก็คือเกมรับนะครับ คือเกมรับเกม
บ้านผมเนี่ย
เหรอ มีคนที่ไหนบุรีรัมย์มา เราก็เข้าใจว่าออฟเป็นคนราชวิถีนะ
โอ้พี่อยู่ที่จังหวัดราชวิถี
ไม่รู้คนกรุงเทพอะไรเงี้ย
ผมเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด
นี่10-6ครับออกครับ เจ้าบ้านน่าจะท้อแล้วนะครับตอนนี้ครับ เริ่มท้อเลยครับเจ้าบ้าน
แต้ม6-10ครับ
6-10ครับ โอ้ย เสียแต้มนะครับเป็น7-10ครับ เสียแต้มให้น้องนิกนะครับ เสิร์ฟพลิกเน็ตเฉยเลยครับ คือจริงๆครับคู่นี้เทพ เล่นฝั่งนี้นะที่แรกเลยนะ รับมา 5,000 ออกตัวไป 2,000 กว่าๆนะครับ โดนเกี่ยวแล้วครับ โยกขึ้นมา โอ้ลูกนี้มงออกเฉยนะครับ
ลูกออกครับเสียดายครับ
น่าจะเป็นแต้มเจ้านิกนะครับมงออกนะครับ 10-7นะฮะยกขึ้นมา
เบิ่งเมียเหลือ
มงต้องกดดันนะเพราะว่ายืน3นี้นะครับนิกก็มีอาการนะครับ ถ้าไม่มงนะครับ 1,000,000%นี่ก็โดนเกี่ยวนะครับ ประมาณ 900,000 กว่านี่ก็โดนเกี่ยวแล้วครับ <laughs> เฮ้ยยังไงครับ โอ้ล้นนะครับไม่น่าเชื่อนะครับ ยังไงครับ โอ้เป็นแต้มนะครับ เฮ้ย เสิร์ฟมาที่สวยนะครับเปิดล้น
ใจเลยครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอเค
ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
แต้ม8-10ครับ
เรานาย โอ้ห่างนี้แล้วครับ โอ้โดนเกี่ยวนะฮะยกขึ้นมาเอาไว้โอ้ย9-10เฮ้ย9-10เฮ้ย
เมียเหลือผีเขาครับ
9-10ครับท่านผู้ชมครับ จากแต้ม10-6นะครับได้มา3แต้มรวดนะครับ โคราช
แต้ม9-10นะครับ
9-10นะครับ หาซ้ายโยสีคิ้วโอ้ลูกนี้ต่ำ โอ้โหตอนนี้กลายมากดดันนะฮะโคราชนะครับ10-9 9-10นะครับ เปิดหัวครับ ยกขึ้นมา โอ้โดนหัวเฉยครับ ลูกนี้ล้นนะครับ
ไอ้ที่อยากลงมาที่นี่เลย
ร้อยท่านแล้วนะครับ เฮ้ยยังอยู่ครับ โอ้ลูกนี้ครับ นิกเสิร์ฟมีผลนะฮะโคราช สกอร์ตอนนี้ครับ10-9ครับ มาครับโคราชนะครับกดดันแล้วนะครับ กลายเป็นตันนะฮะลูกเสิร์ฟนะฮะโจซีคิวนะครับกับพุทธบูชานะฮะ นิกบางมดกับเจ้าอุ้มนะฮะโอ้ลูกนี้ง่ายไปครับโอ้โยกขึ้นไปห่างเน็ตครับ โอ้ลูกนี้ครับหน้าเกี่ยวนะครับ นิกก็จะสายไปนิดๆนะครับ
แต้ม 10-9
โยกขึ้นมา โอ้โดนเกี่ยวอีกแล้วครับ โอ้ เสียแต้มนะฮะ11-9ครับนี่ครับเห็นไหม
กดล็อกแล้ว
ลูกมงน้องนิกนี่คือมีสิทธิ์เกี่ยวนะครับ หรือว่ามง
ลูกแรกไม่สูงนะแต่ลูกแรกนิ่งเลยนะ
11-9ครับ เสียแต้มนะครับ12-9ครับ โดโด
อะไรวะกดดันเหรอ
มีอาการนะครับกดดันครับกดดัน นะครับวันแน่นจริงๆคือ3คนนี้คุณภาพหมดเลยนะครับ
แต้ม 12-9 ครับ
ไม่ใช่ว่ามีตัวบอร์ดหรือนะครับ ตัวแบบพื้นไม่ดีเลยอะไรไม่มีนะครับนี่แต่แน่นๆนะครับ932นี่ครับไม่หมูครับ
ฮะ
แข็งแรงจริงๆครับ เนี่ย ดูครับลูกหม่งครับยากาซันแบ็กนะฮะโอ้โห
นี่เลยไม่มีตังค์แล้วผม
12-9ครับ
แต้ม12-9
โอ้ ดูครับโดนเกี่ยวหมดเลยครับมงดีแล้วนะครับ โอ้เก่งมากนะครับโคราชนะครับ13-9ครับ เขานะครับ13-9ครับ ออกครับนะครับ
ลูกออกครับ
ยกห่างนะครับ14-9 นะครับ
โคราชเหลือแต้มเดียวเกมนะครับ
เหลือแค่แต้มเดียวนะครับ พุทธบูชาอยากชิมนะครับ 2-2 นี้โคราชไม่สู้ครับ ก็เลยต้อง
เกมครับโคราชเป็นฝ่ายชนะ ด้วยสกอร์
ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ
15-9 นะครับ
ผมเทพโยขอ
อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ตะกร้อเข้าเส้นนะครับ